วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องปูนขาวให้ฟังนะครับ ว่าทำไมปูนขาวเนี่ยถึงสำคัญนะครับกับการเพาะเห็ดอ่ะเพื่อนๆลองดูตรงนี้ก่อนนะครับเขาเขียนว่าก่อนใช้ควรวัดค่า พี เอช ทุกครั้งทำไมเขาถึงต้องเขียนแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยในการเพาะเห็ดเนี่ยขี้เลื่อยร้อยโลปูนขาวหนึ่งกิโลเนี่ยเราใส่ถูกหรือใส่ผิด เราอาจจะใส่ผิดมาตลอดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ดูคลิปนี้จนจบแล้วจะรู้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คนะครับว่าค่า พี เอช ของปูนขาวแต่ละเจ้านะครับ มีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ก็เจ้า A นะครับ นี่เจ้า A นี่เจ้า B นะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับ แล้วจะสรุปให้ฟังว่าทำไมถึงบอกว่าเราอาจจะใส่ปูนขาวผิดมาตลอดก็ได้ วิธีการไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เราตักน้ำมาสักนิดหน่อยนะครับสักก้นแก้วนะครับ แล้วก็ปูนขาวมาเนี่ยเอาเท่าๆกันก็ได้นะครับ ประมาณอุ้งมือนึงใส่เข้าไปนะครับ นี่คือปูนขาว A นะ นี่ก็ปูนขาว B อ่ะเท่าๆกันนะอ่ะไม่มีใครมากน้อยกว่ากันอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง ลองดูเนื้อทั้งสองตัวนะครับ เป็นเนื้อละเอียดเหมือนกันครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเยอะนะครับ เนื้อปูนขาว A กับเนื้อปูนขาว B นะครับ แต่ที่สิ่งที่แตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ มันแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเราไม่เคยวัดเลย เราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันผิดหรือถูกนะครับ อ่ะนี่เป็นกระดาษลิตมัสนะครับ กระดาษลิตมัสตัวนี้เป็นของเยอรมันนะจะมีคุณภาพที่ดีหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยเพี้ยน ถ้าเป็นของแผ่นดินใหญ่ก็จะเพี้ยนนิดนึงนะครับอ่ะผมจะใส่เข้าไปนะครับ ปกติแล้วก็ใส่ประมาณ สี่ห้า วินาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็เอาขึ้นมาดูได้แล้วนะอ่ะทีนี้อ่ะ ประมาณนี้ สังเกตเดี๋ยวเทียบกันนะ อันนี้คือ A นะดูทีละอันก็ได้ มาดูค่า พี เอช ของ A ก่อนนะมาดูใกล้ๆครับ มาดูที่กล่องเลยว่าปูนขาว A ได้ค่า พี เอช เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้อันสุดท้ายถึงไหมหรือว่าตรงนี้ชมพูอ่อน ตรงนี้ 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 เหลือง น่าจะได้ อันนี้เท่าไหร่ครับ สิบสอง สิบสองครึ่ง ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับค่า พี เอช มีความเป็นด่างสูง อ่า แล้วอันนี้ปูนขาว B โอ้ลงยากอ่ะ แต่แต่ให้ดูก่อน ฟึบ เอียงวะ <laughs> เห็นไหมครับว่าปูนขาว B นะครับ มีค่าเท่าไหร่อ้าวดู มีค่าเป็นกลางนะครับ คือเจ็ดนะครับ ไม่เกิน เจ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่ง ปูนขาวจะมีค่าเป็นกลางไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เมื่อเราทำการผสมส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะขี้เลื่อยหรืออะไรต่างๆในสูตรของเรายิบทรงยิบซ้ำลำเลิมเนี่ย มันจะมีค่าความเป็นกรดอย่างน้ำฝนก็เป็นกรดลำก็เป็นกรดนะครับ ถ้าเราเคยวัดนะครับ หลายๆตัวเป็นกรด เพราะฉะนั้น ความเป็นกรดมันสูงนะครับพอความเป็นกรดมันสูงแล้วเราต้องทำยังไง เราก็ต้องใส่ปูนขาวลงไปนะครับ เพราะว่าปูนขาวมันมีความเป็นด่างนั่นเองนะครับพอเราใส่ด่างเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ค่าความเป็นกรดที่มันสูงนะครับ ก็คือตัวเลขยิ่งน้อยก็ยิ่งสูง มันจะเพิ่มกลับขึ้นมานะครับให้ใกล้เคียงกับเจ็ดนะครับเพราะว่าค่า พี เอช ที่เห็ดต้องการคือค่า พี เอช เจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่เคยวัดปูนขาวมาก่อนเลยสักครั้งเดียวนะครับซื้อใช้ซื้อใช้อย่างเดียวนะครับสิ่งที่คุณซื้อเนี่ยปูนขาว B เนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะมันปรับอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าตัวมันเองมันก็เป็นกลางถูกไหมครับใส่ไปก็เท่านั้นนะครับปรับอะไรไม่ได้ถ้าสมมติเราผสมขี้เลื่อยจนเสร็จสับเอาไอ้กระดาษลิตมัสวัดวัดปุ๊บอ้าวมีค่าความเป็นกรดสูงอาจจะมี พี เอช ห้าอ่าแล้วเราต้องการให้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น พี เอช เจ็ด เราก็จะต้องใส่ปูนขาวที่มีความเป็นด่างอย่างเช่นตัวนี้ที่มีความเป็นด่าง สิบสองจุดห้า นี้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้ค่าความเป็นกรดเนี่ยมันลดน้อยลงการที่มันลดน้อยลงคือตัวเลขมันสูงขึ้นนะครับให้มันมาเท่ากับที่เจ็ดนะครับส่วนผสมทั้งหมดเมื่อผสมแล้วได้ค่า พี เอช เจ็ด ก็คือเป็นส่วนผสมที่เห็ดชอบนะครับเห็ดต้องการเจริญเติบโตและออกดอกได้ดีแล้วมีข้อเสียอย่างไรนะครับข้อเสียคือถ้าคุณใช้ปูนขาวที่มีค่า พี เอช เป็นกลางนะครับคือจริงๆปูนขาวต้องเป็นด่างแต่ถ้าคุณใช้อันที่มันไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับก้อนสมมติว่าผสมไปเรียบร้อยแล้วใส่ปูนขาวเสร็จสับวัดออกมามีความเป็นกรดนะครับเราปรุงอาหารให้เห็ดรับประทานนะครับเห็ดก็ชอบอาหารที่เขาถูกปากเขาถึงจะกินเยอะแล้วก็เจริญเติบโตถูกไหมครับเห็ดสมมติว่าเป็นเหมือนคนเราชอบกินรสจืดแต่เราทำเปรี้ยวเปรี้ยวนำเลยทุกครั้งเลยนะครับหรือไม่เราก็ทำรสชาติเค็มเลยเค็มนำทุกครั้งเลยคุณคิดว่าเห็ดที่ชอบกินรสจืดเขาจะกินไหมก็อาจจะกินครับกินเพื่อเป็นการดำรงชีวิตแต่นะครับในแง่ของการกินเนี่ยเขาจะกินไม่มากเพราะเขาไม่ชอบไงเพราะอาหารไม่ถูกปากเหมือนคนเราอ่ะไม่อร่อยก็ไม่กินนะกินน้อยหน่อยแค่มีชีวิตอยู่แล้วพอไม่กินนะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดผลตามมาคือออกดอกได้ไม่ดีนะครับบางคนเปิดดอกไปแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนเห็ดก็ไม่ยอมออกดอกเนื่องจากสารอาหารที่เห็ดเขาเอามานะครับมันมีค่าความเป็นกรดหรือด่างสูงเกินไปนะครับทำให้ไอ้เจ้าเห็ดเนี่ยไม่ชอบพอไม่ชอบปุ๊บก็ไปกินไม่กินก็เลยไม่ค่อยออกดอกเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะครับไอ้ตัววัดค่า พี เอช เนี่ยควรจะมีติดไว้ที่ฟาร์มนะครับเพื่อเป็นการเช็คทวนซ้ำอีกทีนะครับก่อนที่เราจะใช้ปูนขาวนะครับเพื่อมาปรับกรดด่างนะครับอ่าถ้าเกิดปูนขาวที่ได้มา ไม่มีค่าความเป็นด่างเลยเราควรจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะครับเราอย่าไปใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่าของขี้เลื่อยเนี่ยมันจะไม่คงที่นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับให้พิจารณาดูนะครับ